สวัสดีครับ พบกับการวิเคราะห์ราคาทองคำจากเพจ Forex Trade Review สนับสนุนโดย Broker EC Market โบรกเกอร์มาตรฐานระดับโลกภายใต้ 7 หน่วยงานที่กำกับดูแล เทรดให้เหมือนแชมเปี้ยน เทรดกับ EC Market EC Market เทรดสินทรัพย์ได้มากมายทั่วโลกนะครับ เทรดด้วยความมั่นใจนะครับ เพราะว่าอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของ7หน่วยงานในระดับโลกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น ASIC ของออสเตรเลีย แล้วก็ FCA ของอังกฤษ เทรดดัชนีต่างๆนะครับ S&P 500 NASDAQ DAX FTSE เทรดผ่าน EC Market Application นะครับสะดวกสบายใช้งานง่ายนะครับ ดาวน์โหลดได้จาก Google Play แล้วก็ App Store นะครับ วันนี้นะครับเป็นการวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันพุธที่ 12 พฤศจิกายน 2568 นะครับ เมื่อวานนี้นะครับแผนเทรดของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในช่วงไลฟ์นะครับ หรือว่า แผนการเทรดทองคำของเราเนี่ยนะครับ เรียกว่าเข้าเป้านะครับ ราคานะครับสามารถเคลื่อนที่จากจุดเฝ้ารอของเราแนวประมาณ 4,100 นะครับ คือราคาย่อมาแล้วก็ดีดขึ้นมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น swing trade นะครับที่ผมบอกจุดการ swing trade เนี่ยเราจะต้องรอให้ราคามันย้อนกลับมานะครับ แล้วก็เราเทรดไปตามเทรนด์นะครับ resume ไปนะครับ ระยะการ SL ของเรานะครับอาจจะ 10 เหรียญ 15 เหรียญแล้วก็ได้ risk reward ประมาณ 1 ต่อ 3 นะครับ นี่คือข้อดีของ swing trade นะครับ เทรดตามเทรนด์แต่ว่าต้องรอราคาย่อนะครับ เรามาติดตามกันต่อว่าวันนี้นะครับโอกาสการเคลื่อนที่เป็นยังไง ดูพฤติกรรมราคาของทองคำนะครับในกรอบเวลารายวันนะครับ เมื่อวานนี้นะครับหลังจากที่ราคาเนี่ยมัน approach นะครับหรือว่าพยายามขึ้นมา test บริเวณแนวต้านนะครับ เรามีแนวต้านอยู่ประมาณ 4,160 ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็น supply zone นะครับหรือว่าเป็นช่วง consolidation ของขาลงครับลงนะครับ แล้วก็ช่วง consolidation ก็คือช่วงพักตัวตรงนี้นะครับก็ลงต่อนะครับ ทีนี้เป็นการกลับขึ้นมา retracement บริเวณนี้นะครับ ก็ระยะประมาณ 50% นะครับจาก swing high ช่วง 4387 นะครับ ลงมาถึงช่วง swing low 3890 นะครับ แถว Fibo 50%เนี่ยนะครับ แนวต้านประมาณ 4160 ยังมีการทดสอบอยู่นะครับ แนวรับกรอบเวลารายวันตอนนี้นะครับ อยู่ประมาณ 4,080 นะครับ BB Middle Band แถวแถวบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ราคาเนี่ยนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นมาเทรดอยู่เหนือเส้น EMA ทุกเส้นนะครับ เรียกว่า EMA 20 วันนะครับ อยู่ 4037 บริเวณนี้นะครับ EMA 50 วันก็ตอนนี้ out of context อยู่นะครับ ไม่ได้อยู่ในการพิจารณาการเทรดของเรา โดยรวมนะครับพฤติกรรมราคาอาจจะเคลื่อนที่เป็น range นะครับ ระหว่าง 4380 นะครับ กับช่วงแนวประมาณ 4,011 นะครับ หรือว่า 4,010 บริเวณนี้ได้นะครับตอนนี้ยังเรามองโอกาสตรงนี้อยู่นะครับ ช่วงที่มันมีการเข้าไปเทรดอยู่ใต้เส้นนี้นะครับ อาจจะมองว่าเป็น noise ก็ได้นะครับ หรือว่าสัญญาณรบกวนที่เกิดขึ้นระหว่างสัปดาห์นะครับ เพราะว่าถ้าเราดูกรอบสัปดาห์เนี่ยครับ จุดที่มันแทงไส้เทียนลงไปด้านล่างเนาะ ก็สุดท้ายมันปิดกลับขึ้นมาอยู่เนี่ยประมาณ 4,000 แล้วหลังจากนั้นก็เลี้ยงตัวอยู่แถว 4,000 สัปดาห์นี้ปรับตัวขึ้นนะครับ ไปดูกรอบเวลาราย 4 ชั่วโมงนะครับ กรอบเวลาราย 4 ชั่วโมงนะตอนนี้นะครับโดยรวมนะครับหรือว่า context พฤติกรรมโครงสร้างราคาเนี่ยนะครับเรามองเป็นชุดแบบนี้นะครับคือขาลงนะครับหลังจากที่เขาทำ double top บริเวณนี้เนาะแนวต้านเนี่ยอยู่แนวประมาณ 4190 และหลังจากนั้นลงมานี่มาพักตัวใน channel สีฟ้าบริเวณนี้นะครับ ตอนนี้ก็เรามองอาจจะมองเห็นแนวต้านแล้วครับประมาณ 4150 4160 โซนสีเนื้อที่บอกไปเมื่อวานราคาเนี่ยก็ขึ้นไปแล้วก็ปรับย่อลงมานะครับ แผนเทรดของเรานะเมื่อวานก็ ใช้ได้นะครับหรือว่าได้ใช้เลยนะครับ 4,110 หรือว่า 4,100 แล้วช่วงบ่ายเนี่ยมันจะเป็นประมาณ 4,110 แต่ว่าช่วงค่ำประมาณปรับลดลงไปเหลือประมาณ 4,100 ก็ปัจจุบันนี้นะครับตัว BB นะครับupper band อยู่ประมาณ 4220 เนาะ lower band 43 3940 แล้วก็ middle band ซึ่งเป็นแนวรับตอนนี้นะครับจะตรงกับกรอบรายวันเลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 4,077 ทีนี้นะครับถ้ามันเกิดการไหลของราคามาบริเวณนี้นะครับ 4,077 4,080 เนี่ยตรงนี้ให้มอง buy ก่อนนะครับแต่ว่าลงเปล่าไม่รู้นะครับวันนี้ตรงนี้ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่อยู่ในแผนการเทรดของเราถ้าราคาไม่ลงนะครับโอกาสการเคลื่อนที่เป็นยังไงนะครับดู EMA ก่อนนะครับดู EMA ก็ แนวรับก็จะใกล้เคียงเดิมนะประมาณ 4,100 นะครับแนวต้านอยู่ 4160 แต่ว่า ถ้าผมดูประเมินพฤติกรรมราคาเนาะมันอาจจะเกิดตัวการเกิด divergence นะครับในโซนตรงนี้นะครับอาจจะมีการปรับย่อมีอีกสักทีหนึ่งนะเพราะว่าโครงสร้างราคาเนี่ยมัน เรียกว่าจ่อละจ่อที่จะเกิดการเกิด divergence ในกรอบเวลา 4 ชั่วโมงหรือว่า 2 ชั่วโมงนะครับหรือแม้กระทั่งกรอบเวลา 1 ชั่วโมงเองก็ตามนะครับ ดู BB ของกรอบ 2S เนาะแนวต้านก็อยู่ 41 ใกล้ๆ 4170 คือโดยลักษณะทั่วไปเนี่ย ถ้าเป็นพฤติกรรมราคาแบบนี้เนาะเรามี Equal High แถวแถว 4145 4147 เนี่ย ผมมองว่าราคาถ้าโดยพฤติกรรมราคาเนาะมันจะเกิดถ้ามันจะลงเนี่ยมันจะเกิดเขาเรียกว่าสิ่งที่เรียกว่า stop hunt นะครับก็คือราคาพยายามวิ่งวิ่งขึ้นไปนะครับอาจจะทะลุแนว 4160 ขึ้นไปประมาณสัก 4167 4168 ตรงนั้นนะครับเป็น stop hunt ก็คือขึ้นไปกิน stop loss นะครับเหมือนว่าจะเกิดการ break out แล้วค่อยลงนะครับเพราะฉะนั้น ถ้า ผมจะเทรดในโซนนี้นะครับ ส่วนใหญ่ผมจะไม่เทรดตอนที่อย่างเช่นล่าสุดนะราคาขึ้นไป test ประมาณ 4145 เนี่ยผมก็จะขาดเลยนะครับเพราะว่ามันอันตรายมันอาจถูกลากขึ้นไปนะครับหรือแม้กระทั่งขึ้นไปต่อถึงโซน Fibo 6.8 แถวแถว 4190 นะครับบริเวณเส้นประตรงนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นแนว golden ratio เนาะ4192 นะครับโดยประมาณแผนเทรดนะครับหรือว่าแนวทางการเทรดวันนี้นะครับมันก็จะมี buy ตรงนี้เนาะ4177 แล้วก็ถ้าจะรอ sell นะครับรอ sell ผมมองว่ามันอาจจะเกิด stop hunt นะครับ พูดอย่างนั้นดีกว่าครับอาจจะเกิด stop hunt ก็คือราคาเนี่ยวิ่งสูงกว่า high เดิมแน่นอนนะครับ high เดิมเราอยู่ประมาณ4149 นะครับ เพราะฉะนั้น stop hunt ระยะคาดหวังหรือว่าถ้าราคาวิ่งไปนะผมมองว่าแถวแถวช่วงอ่ะตรงนี้ก็ 4156 ขึ้นไปถึง 4167 ตรงนี้นี่แหละนะครับที่ผมมองว่าหากราคาจะลงเนี่ยมีโอกาสที่จะขึ้นนะครับ มา บริเวณนี้นะครับ แล้วค่อยปรับลง ก็เราก็จะมีแผนเทรดกันเนาะถ้าเราวางแผน short นะครับ swing trade นะครับสวนเทรนลงไปนะครับ ก็จะมีจุด entry เราอาจจะอยู่ประมาณที่ผมบอกเมื่อกี้เนาะ4156 นะครับ แล้วก็ SL ประมาณนี้ แล้วก็ตัว จุด TP คาดหวังเนาะอันแรกก็อาจจะอยู่ที่ระดับ ช่วง 4,100 นะครับ แล้วก็ระยะ 2 ก็คือประมาณ 4,080 นะครับ นี่คือแผนเทรดสวิงสวนเทรดสวนเทรนลงมานะครับ แล้วก็มีแนวที่สำคัญที่เราต้องพิจารณานะครับ ก็จะเป็นแนว pivot 4125 โดยประมาณเนาะ ถ้าราคาหลุด 4125 ตรงนี้นะครับ มีโอกาสลงมา test 4,100 นะครับ แล้วก็มีโอกาสลงมา test 4,080 นะครับ ก็จะเป็น step step ไปเนาะ key สำคัญของขาขึ้นเนี่ยนะครับ พยายามอย่าให้หลุด 4125 เพราะว่าถ้าหลุดแล้วมีโอกาสลงมานะครับ ยังไงก็อย่าลืมบริหารความเสี่ยงให้ดีนะครับ ขอบคุณนะครับ Broker EC Market นะครับ ผู้สนับสนุนของเรานะครับ เทรดผ่าน MT4 MT5 แล้วก็ EC Market Application นะครับ ใช้เรทได้ถึง 1 ต่อ 1,000 มีบัญชีเซนแล้วก็บัญชี ECN ที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับเงินฝากขั้นต่ำเพียง 10 เหรียญ US ดอลลาร์เพียงเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนะครับ ท่านที่สนใจรับแผนการเทรดก่อนใครนะครับ อย่าลืมสแกน QR code ทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ แผนเทรดปังๆนะครับแนวทางการเทรดที่ให้ความน่าจะเป็นในระดับสูงนะครับ โอกาสทำกำไรเยอะนะครับ ทักมาสอบถามกันได้ ขอให้โชคดีมีกำไรในการเทรดสวัสดีครับ